กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกๆคนเด้อ มื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่าที่ช่องสาวแพนลูกสาวหล่าเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบรรยากาศฝนตกเนาะพี่น้อง สาวแพนว่าสิย่างไปนาเนาะ แต่ฝนก็ดันมาตกอันลัดทางพี่น้อง ตกก็บ่แม่นสิตกค่อยๆ ได้ ตกแฮงเลียหลอ จนต้องมาหยุดฝนอยู่ในอันคอกแบ้นี่เนาะ อันนี้ก็เป็นบ่อนอันเขาเฮ็ดมา บ่แม่นเฮือนเด้อพี่น้อง คล้ายๆแบบว่าอันห้องการบ้านเนาะ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดยังบ่แล้วพี่น้อง หากะได้มุงแต่หลังคาเนาะ ห้องการบ้าน เวลามีอันยามบุญยามหยังกะเพิ่นกะสิมาจัดอยู่นี่ก็ได้เนาะ บุญประจำปีเดือน 6 หั้นนะพี่น้อง เพิ่นกะบุญหลักบ้าน เพิ่นกะสิมาจัดอยู่ในนี่ แต่ว่าอันนี้ยังบ่แล้วเนาะพี่น้อง แบ้กะฝนตกมันกะมาซนเนาะ ไปกับหมู่น้องแพรวแล้วก็น้องแพรวเนาะ ไปสามคนเนาะพี่น้อง หากฝนตกทำทางก็พากันมาซนฝนก่อนเนาะ ถือจ้องผู้ละอัน แต่ว่าฝนมันแฮงโพด เฮาก็ต้องหยุดก่อนเนาะ เพราะว่ามีแต่เม็ดใหญ่ๆ ฝนของเบิ่งพี่น้อง ปลาบ่ จักปลายังตกใหญ่เลยเพิ่นว่า ปลามันถืกใจมันแล้วฝนตกเลยเนาะ ไผมีต้อนมีหลี่นี่ซ้ำสิเอาพี่น้องเอ้ย คันนาไผมีต้อนมีหลี่แล้วก็มีปลาหลายๆเนาะ ปลามันลงซ้ำสิเอาพี่น้อง อ๋อ แฮงอีหลีพี่น้อง เกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว ตอนนี้หายังบ่เซาอยู่ สิได้ไปนาอยู่บ่พี่น้อง มานั่งเซาในนี่ก็เฮิงเติบเลยเนาะ ก็ยังบ่หยุดอยู่ ฝนก็ได้ มีแต่เม็ดใหญ่ๆ หากท้องฟ้าตอนนี้เริ่มสว่างแล้วเนาะ เริ่มแจ้งแล้ว หากฝนยังตกบ่เซาเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิไปอัปเดตข้าว แล้วก็สิไปหาอยู่หากินอยู่นาแหละเนาะพี่น้อง มีโอกาสได้ไปก็ได้ไปเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ น้องแพรวเพิ่นก็พักโฮงเฮียนพี่น้อง ก็เลยพาเพิ่นไปเนาะ แต่ว่าฝนก็มาลัดทางพี่น้องเอ้ย ทำอิดว่าคิดว่ามันสิแดดได้พี่น้อง เพราะว่าแต่ละมื้อหาแดดแดด มื้อนี้ก็คิดว่าสิแดด คันว่าตกเนาะ ตกแฮงอีหลีพี่น้อง ในนี่ปลาหลายๆเนาะพี่น้อง สิเป็นพายรวมเนาะ ความหมายของฝายรวมคือหยัง คือแบบฝายแต่กี้ที่ชาวบ้านเพิ่นพากันขุดด้วยมือตัวเองเนาะ เวลามีงาน มีแขก มีคนมาอยู่ในบ้าน แบบมีผู้ใหญ่มาอยู่บ้าน มาทางวัดทางวา แบบเฮากะลงเอาปลาในนี่แหละเนาะพี่น้อง ขึ้นไปให้เพิ่นกิน บางทีกะขาดเคินเรื่องเงินเรื่องคำ เอาเข้าวัดเข้าวา สร้างสาวัดวากะบ่มีเงิน กะบางทีกะมาจูบเอาปลาในนี่ขึ้นไปขายเนาะพี่น้อง เพื่อให้ได้เงินได้ทุนเข้าวัดเข้าวา ฝายอันนี้คือฝายแบบฝายรวมเนาะ คันอยู่ซื่อๆ ก็บ่มีไผกล้าเอาปลาขึ้นไปกินดอกเนาะ นอกจากสิมีงานมีหยังเพิ่นจึงเอาขึ้นไป มีงานบุญบ่ หรือว่าทางวัดทางวาขาดต้นทุนเนาะ ก็พอได้จูบเอาปลาในนี่ขึ้นไปขายเพื่อได้ทุนในการสร้างสาวัดเนาะพี่น้อง น้ำหลายหลาย ปลานี่มีแต่ตัวใหญ่ๆ เนาะ หนองเนี่ยมันเป็นหนองเก่าเด้พี่น้อง อาหารก็หลาย มันเป็นหนองแบบหนองขี้ตมแล้วเนาะ ปลาก็ใหญ่ไว เบิ่ง อันนี้น้ำย้อยลงมาจากหลังคาเนี่ยมันก็ไหลลงมานี่เนาะ เพราะว่าหนองนี่มันอยู่ค่อยๆ ในบ่อนที่เขาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังใส่มันก็สูงกว่าน้ำกลางบ้าน น้ำยังไหลลง มันก็เลยได้หลายไวเด้พี่น้อง ฝนก็แฮงอีหลี สิได้ไปอยู่บ่พี่น้องนี่ นั่งอยู่ในนี่เคิ่งชั่วโมงแหละเนาะ คันบ่กว่า น้ำไหลลวดไหลหว่าง ไปนาไปหาเอาปลาต้อนปลาหลีมากินเนาะพี่น้อง คันสิแข่งไปเลยก็ย้านเปียก คันจ้องก็บ่คู่บ่คบกันเนาะ หมู่น้องแพรวเพิ่นบ่ได้คันจ้อง หนองอันนี้ก็แคมบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย คันพายหักกะทางลงโฮงเฮียนเนาะ ทางเด็กน้อยเพิ่นลงโฮงเฮียน ไต่ไปโฮงเฮียนก็สิไปทางพุ้น แต่นี่มันบังป่าบิ๊กเนาะพี่น้อง บังป่าบิ๊ก กายป่าบิ๊กนี้ไปกะคือเห็นโฮงเฮียนเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮากะสิย่างไปนากันเลยเนาะ มื้อนี้ฝนก็เริ่มห้วยแล้ว ไปๆ ย่างบัดนี้ พากันย่างไปก่อนพี่น้อง บักเกอร์นี่ตี้เปียก <laughs> บักเกอร์กะอยากมานำพี่น้องเอ้ย ฝนตกกะอยากมานำ ไปย่าง มันสวายย้อนฝนนี่เนาะ ก็พี่น้อง บักเกอร์ก็บ่ได้ย้านได๋ ฝนตกเนี่ยก็แข่งไปนำผู้เจ้า ເພື່ອຮອດນາປຽກເບິດແລ້ວເພິ່ນ ນ້ຳໄຫຼລ່ວງໄຫຼລ່ວງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປື້ອນບໍ່ໃຫ້ເວົ້າເລີຍເນາະ. ອັນນີ້ກໍມີແບ້ອີກເດ້ພີ່ນ້ອງ ແບ້ ຈັກແບ້ໃຜຫຼາຍອີ່ຫຼີ ແບ້ເຕັມ ມື້ນີ້ມັນຊົນຝົນເນາະ. ເບິ່ງນ້ຳໄຫຼພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ໄປຫາລັດປາຄືຊິມ່ວນແນວນີ້ເນາະ. ນ້ຳໄຫຼ ດິນໄຫຼຫຍ້າ ຍ່າງ ຍ່າງ ຄັນຈ້ອງເປັນຫຍັງຫັ້ນນະ ຄືບໍ່ໜີບໄວ້ດີໆນີ້ ທາງນີ້ພີ້ ທາງມັນຍານນະ ເຫຼັກມັນຫຼຸດເນາະ. ປາເກີຍ່າງ ປາດໂທ້ ຝົນແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດເປັນຕານອນຕຸ້ມຜ້າຫົ່ມຢູ່ເຮືອນອີ່ຫຼີແບບນີ້ເນາະ. ແຕ່ລະມື້ກໍຄຶ້ມເດ້ພີ່ນ້ອງ ຄຶ້ມຊື່ໆແລ້ວກໍຫາຍໄປ ຄຶ້ມຊື່ໆແລ້ວກໍຫາຍໄປ ບໍ່ໄດ້ຕົກ. ມາມື້ນີ້ພັດຕົກ ແບບເຮັດໃສ່ໃຈກັນຄັກຂະໜາດເລີຍນະ. ບັດມື້ເຮົາໄປນາພັດຕົກເນາະ. <laughs> ດິນຫຼົ່ມອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ຮອຍບັກເກີຍ່າງໄປ ດິນຫຼົ່ມອີ່ຫຼີ. ອັນນີ້ຝົນຫາກະຕົກຫຳໆມາເນາະ ດິນຫຼົ່ມໂປດໆ. ຍ່າງເລາະຕາມແຄມບ້ານໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ກະໄກເຕີບຢູ່ ປະມານ 3 ຫຼັກພຸ້ນບໍ່ຈັກ ທາງໄປນາ. ດິນຫຼົ່ມເນາະ ຝົນຫາກະຕົກເຊົ້າເລີຍ ດິນຫຼົ່ມໆ. ຕອນນີ້ຍ່າງກະຊິວິດບ້ານແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ສວາຍແລ້ວ 9 ໂມງແລ້ວ. ຄົນກໍເລີ່ມປ່ອຍງົວປ່ອຍຄວາຍອອກໄປລ້ຽງເນາະ. ນ້ອງແພວເພິ່ນແຂ່ງຝົນໄປເລີຍ ເພິ່ນບໍ່ໃຊ້ຄັນຈ້ອງລຸ້ນນີ້. ໂອ້ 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 ຄວາຍຊົນ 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 ຄວາຍຊົນ. ເບິ່ງນ້ຳກາງບ້ານໄຫຼ. ໂອ້ຍ ນ້ຳກະຂຸ່ນແຮງເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕອນແລງຈັກວ່າຊິມາບໍ່ໄດ້ບໍ່ຈັກ ຄັນຝົນແຮງໄປຊິໝົດມື້ນີ້ ຕອນແລງມາບໍ່ໄດ້ແນ່ນອນເນາະ. ຢ້ານນ້ຳມາກເດ້. ຕອນເຊົ້ານີ້ນ້ຳຍັງສ່ຳນີ້ແຫຼະ ນ້ຳຫຼາຍອີ່ຫຼີ ໄຫຼຕາມກາງບ້ານ. ບໍ່ຄິດວ່າຊິຕົກແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຄິດວ່າຝົນຊິຕົກແຮງຂະໜາດນີ້. ຄັນຮູ້ແບບຊີ້ກໍຄືຊິບໍ່ໄດ້ມາດອກເນາະ. ຂະໜາດກັ້ງອັນນີ້ຍັງປຽກໝົດເລີຍ. ເບິ່ງນ້ອງແພວເພິ່ນແຂ່ງຝົນເລີຍນະ. ເພິ່ນປະໃຫ້ນ້ອງອັນເພິ່ນກັ້ງຄົນດຽວເນາະ ເພິ່ນແຂ່ງໄປເລີຍ. <laughs> ບັກເບີເກີ <laughs> ບັກເບີເກີປຽກ.
ເບິ່ງນ້ຳພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ແຮງຂະໜາດ. ຄົນນາແຖວນີ້ເພິ່ນກໍໄປນາຄືກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຍ່າງອັນຍ່າງ ຍ່າງໃຫ້ທັນນ້ອງແພວຫາໄວ້ ໄຟຊ້ານ້ຳມາກໄດ໋ນີ້. ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງ ໝາກໍບໍ່ແມ່ນຊິຢ້ານໄດ໋. ໂອ້ ອາກາດດີອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າຂຽວອຸ້ມທຸ່ມເລີຍ ຖືກຝົນເນາະ. ໂອ້ ນ້ຳຫຼາຍອີ່ຫຼີ. ຕອນແລງຈັກວ່າຊິມາບໍ່ໄດ້ເນາະ ນ້ຳມາກເນາະ. ນ້ຳມາກແລ້ວບໍ່ຈັກ ຍັງດອກເນາະ ເພາະວ່າຝົນຫາກະຕົກມື້ນີ້. ຄັນມັນຕົກໝົດມື້ໄປຊິບໍ່ແນ່ ຕອນແລງອາດຊິມາ. ໂອ້ ຄັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ <laughs> ໝາກໍໄດ້ ແຂ່ງຝົນໄປນຳເຈົ້າ ສູ້ຊີວິດອີ່ຫຼີ ໝາກໍໄດ້. ອາກາດດີອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ໂຊປຽກເລີຍເນາະ ນ້ອງແພເພິ່ນ. ຕອນນີ້ກໍມາຮອດໄຮ່ອ້ອຍແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ນາຂອງເຮົາກໍຊິຢູ່ທາງພຸ້ນແຫຼະ. ປາດໂທ້ ພາກັນລຸຍແຂ່ງຝົນມາອີ່ຫຼີອັນນີ້ຫະ. ເຂົ້າກໍຂຽວງາມເນາະ. ເບິ່ງທ້ອງຟ້າເຮັດສຸຫຼົວຢູ່. ແບບນີ້ນີ້ຕົກອີກນານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປຮອດນາບໍ່ຮູ້ວ່າຊິມີປາຫຼືບໍ່ເນາະ. ຄັນມີກໍຊິຖ່າຍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເດີ. ວິດໄຮ່ອ້ອຍນີ້ກໍຮອດແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍຊິຕັ້ງໃຈຍ່າງກ່ອນເນາະ. ເບິ່ງທ້ອງຟ້າເຮັດສຸຫຼົວຢູ່ ຄືຊິຕົກໝົດມື້ມື້ນີ້. ມີຫຍັງ? ຍຸງກິນ. ຝົນກະເຮັດໃສ່ຄັກອີ່ຫຼີເນາະ ມື້ອອກມານາພັດຕົກພີ່ນ້ອງ.
โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้สาวแพนก็สิขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ให้ลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่สาวแพนลงแหละพี่น้อง เฮาก็สิเข้าใจยากให้ฮอดนาไวๆก่อนเนาะ มีปูมีปลาก็สิอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง บ่เว้าหลายเนาะ ก่อนไปก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อ เบิ่งโฆษณาให้สาวแพนแหน่เนาะ เพื่อเฮ็ดให้สาวแพนมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้เบิ่งอีกพี่น้อง ไปแล้วเด้อพี่น้อง สบายดี สวัสดี